สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ อย่ากวน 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 พี่น้อง ยายสิมีเรื่องอิหยัง แบบความสุด ความสุดที่ร้ายกาจของบักข้าวเหนียวขี้กะโปกสู่ฟัง อ่ะไป เราตามกันไป มันไม่แอบหนีอีกแล้วเหรอลูกหืมไป นี่ยายไปทำบุญมามื้อนี้ วันเกิดไปทำบุญวันเกิด นั่นมันมาละ แต่พ่อกำลังใส่บาตรอยู่ พระอาจารย์เพิ่นละว่า อันคุณแม่ อันหมาคุณแม่นั่งเล่นอยู่เทิงกำแพงเด้อครับว่าซั่นเด้ เอ้า ยายก็ตกใจเอาหมาจั่งใดคือสิไปนั่งเล่นอยู่เทิงกำแพง ก็ฟ้าวบัดนี้ พระให้พรแล้วยายก็แล่น แล่นมาเบิ่งหยัง พี่น้องเอ้ย เกือบตาย เกือบล้มลุกคลุกคลาน มันกำลังสิออกได้ ห้อยอ้อนต้อนอยู่เอาขาสองขาหน้าเกาะ บัดนี้ <laughs> ขา ขาข้างหลังมันกำลังสิไปได้ แต่ว่าคันถ้าเป็นสมัยตะกี้น่ะ มัน มันจะข้ามได้ เพราะว่ามันตัวน้อย แต่ว่าตอนนี้มันตัวใหญ่แล้วนี่ มันข้ามยาก เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย ว่างหันยายแล่นมา มันตะกาย ตะกาย ตะกาย เกือบมันออกได้ โอ้ย ให้ฟังอัน ให้พาให้พรก็สิบ่จบฟ้าวนำหมาไหล อันนี้ห้อยใหม่เด้อค่ะนี่ หลายคักกว่าเก่า อันนี้ห้อยเก่าที่เพิ่นเคยข้าม แต่ว่าสิเป็นตูหนักข้ามบ่ได้ บักวายร้าย ฉลองวันเกิดยายแต่เช้าเลยออกกำลังขา ใช่ไหม ใช่ไหมลูก สุดยอด เมื่อย ทันได้เซาอยู่ บ่ได้เอาโทรศัพท์ออกไปพร้อมเทิงฟ้าวย้านมันกัดไก่เพิ่น ก็เลยถ่ายบ่ได้ย้านมันหลุด ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันหลุดน่ะ มันจะไปออกไปกัดไก่เพิ่น ประตูเพิ่นก็บ่ได้ปิดแหมค่ะ สุดๆอีหลี ฉลองวันเกิดให้ยายเหรอลูก อย่า อย่านะ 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 อืมอืมอืมสาม สามสหายนี่ก็ฟ้าวไปเฮาเอิ้นยาย ยายก็บ่ได้ยินแล้ว ทุกวันยายจะใส่บาตรหน้าบ้านนี่ค่ะ แต่วันนี้ไปซื้อของไหว้ ไหว้ใส่บาตรด้วย ก็เลยขึ้นไปข้างบน มันได้โอกาสยายไม่อยู่ มันเริ่มทำงานเลย ไอ้วายร้ายนี่ อะไร ข้าวเจ้าอะไร หึ อะไร ไหนดูสิ ไหนดู อย่าตาม ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า เจ้า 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 ข้าวเหนียวเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย เจ้า ไอ้เจ้า บักเจ้า อื ม เจ้าเหนียวมาหายายเร็ว มันรีบลูกมา ไปเลยเจ้าไปเลย มามาหายายมา แม่งกัดลูกกู โอ้ ดำเมดเหรอ เออกัดมันเลยลูก อืม โอ้บักอันนี้ เหนื่อยไหม ฮะ ว่ายไล่นี่ ยายาข้าวเหนียวยา อันนี้ก็บ่ได้จื้อที่บ่ได้จำเลย เนี่ย โอ้ นั่นเห็นไหม ป่ะป่ะ ป่ะไปยายเปิดพัดลมให้ป่ะเช้าเช้าป่ะ